สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิก คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปความรักนะคะ องค์รวมคร่าวๆทั่วไปนะคะ พิเศษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถ้ามีอะไรที่โดดเด่นนอกจากความรักไม่ว่าการเงินสุขภาพหรือ อะไรจะเกิดขึ้นหมอก็จะอ่านไพ่เพิ่มเพิ่มเติมให้นะคะ แต่หลักๆหมอจะอ่านเกี่ยวกับความรัก ชาวพิจิกเกิดตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า นะคะ ธันวาดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ ถ้าใครมาดูดวงใหม่ๆนะคะ มาดูคลิปใหม่ๆนะคะ หมอจะบอกว่ามันเป็นคลิปความรักนะคะ หรืออะไรก็ตามที่ทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงของคนใด คนหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ มันอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับท่านเลยนะคะ ถ้าไม่ตรงแปลว่ามันไม่ถูกจริตกับเรานะคะ ก็ขอให้ผ่านข้ามไปนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ เพื่อไปนำไปปรับเปลี่ยนนะคะ ให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ใช่คุณที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ อาจจะเป็นคู่คุณคู่กรณีที่คุณดีลคุณคบอยู่นะคะ อาจ ไพ่มันสลับกันนะคะ คุณไปสลับกันเอาเองนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวพิจิกอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ สเตนก็คือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ธาตุไฟ ธาตุน้ำก็มานะคะ กรกฎมีนพิจิก ธาตุลมก็ตุลกุมเมถุนนะคะ ที่จริง คุณคุยกับใครก็ได้นะคะ มาว่าไม่ไม่ต้องฟิกเนาะ นะคะ มาดูกันภาพรวมในปี หกสี่ นะคะ คุณจะเกิดอะไรคุณบ้างค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เป็นตำแหน่งของคุณนะคะ ถ้าใครสอบอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมอว่าคุณจะสอบผ่าน เพราะเด็กถือไม้เท้าแปลว่าคนขยันคนเก่งมีความสามารถ อาจจะมีบ้างที่มันชะลอติดขัดนะคะ แค่ชะลอมีปัญหา แต่คุณจะผ่านไปได้ ถ้าคุณรองานรออะไร คุณจะได้รับการติดต่อมานะคะ เพราะว่ามันมันขึ้นประจำตำแหน่งคุณนะคะ แล้วก็โยกกับแปดไม้เท้า อ่านะคะ ส่วนความรักนะคะที่หมอเห็นนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกตอนนี้ คุณรู้ทุกอย่างนะคะ The Hangman คือไม่ใช่คุณไม่รู้นะคะ เพราะว่าไพ่แสงสว่างอยู่ตรงนี้ แต่คุณจะนิ่งนะ คุณไม่ทำอะไร คุณจะรู้เฉพาะตน <laughs> แต่คุณไม่อยากจะทำอะไรแล้ว เพราะความรักที่ผ่านมา มันเป็นนะคะ สามดาบ นะคะ แล้วภายในนะคะ สเตนมัน คือความรักที่มันอึดอัด มันพยายามนะคะ เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกกลับไปกลับมาหลายรอบนะคะ มีการทิ่มแทงหัวใจกัน หรือมีรักสามเศร้าก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่โยกกับคิงถือดาบ มันเป็นความรักที่สภาวะที่พูดจากันนะคะ ระวังคำพูดคำจานะคะ ระวังอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ที่ขุ่นมัว สเตนแปลว่าการกลับไปกลับมา หรือความสัมพันธ์ที่คุณพยายามนะคะ จนเหนื่อยนะคะ หมอว่าตอนนี้คุณรู้แล้วทุกอย่าง คุณไม่ทำอะไรนะคะ ชาวพิจิก ลัคนาพิจิก คุณบอกว่าคุณรู้แต่ไม่ทำอะไรแล้ว อยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ ห้อยตรงเตงอยู่ตรงนี้ หรือความสัมพันธ์มันเดินหน้าไม่ได้นะคะ ไปต่อก็ไม่ได้ ถอยก็ไม่ได้ คุณเลยเลือกที่จะนิ่งนะคะ ห้อยอยู่ตรงนี้ ตกตำแหน่งของปัญหาเป็นว่าคิงถือถ้วยนะคะ ถามว่าเขารักคุณไหม รักนะคะ แต่หมอหมอมองว่าเขาถือสองอย่างอยู่ในมือ คิงถือถ้วยไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนที่รักและมีสองอย่างในมือมีสองคนไม่ใช่นะคะ แต่ว่าหมอจะอ่านให้มันโยกกับสามดาบเนี่ยค่ะ มันมีโอกาสเป็นไปได้และมีหกเหรียญด้วยนะคะ อ่า ตกตำแหน่งปัญหานะคะ ชาวพิจิกนะคะ หรือคนรักคุณก็ได้นะคะ หรือคนที่คุณคบอยู่แหละ เขาน่าจะมีสองอย่างนะคะ มีคนที่ให้เลือกนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวเขาหรือคุณก็ได้ หรือเขามีนะคะสองคนนะคะ รักพี่เสียดายน้องอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กลับไปกลับมามันยังแก้ปัญหาไม่ได้ ตกตำแหน่งแก้ไขปัญหาเป็นคิงถือดาบนะ ผู้ชายคนนี้นะคะ หรือคนคนนี้นะคะ เขาจะเด็ดขาดมากกว่า เวลาเขารักใครเขารักจริงนะคะ ชาวพิจิกเนี่ยรักใครรักจริง แล้วก็รักแรงนะคะ หึงแรง แต่เวลาที่เขาเจ็บแล้วค่ะ เขาจะตัดทุกอย่างออกไปนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีการเริ่มต้นกันใหม่กลับไปกลับมาอยู่บ่อยครั้งนะคะ แต่ยังไงสองถ้วยนะคะ หมอว่าคุณก็ยังเป็นคู่นะคะ คู่กันอยู่ คู่บุญคู่กรรมก็ได้หรือโซเมทก็ได้ค่ะ มันยังเข้าใจกันอยู่ยังได้กลับมาคืนดีนะคะ หกถ้วยนะคะ คนเก่ามาวนมาเวียนอยู่อย่างเงี้ย กลับไปกลับมา ชาวพิจิกนะคะ ถ้าใครรอคนเก่าๆมาว่าคุณจะได้สื่อสารกับคนเก่าๆกลับมานะคะ อ่า หกเหรียญนะคะ คุณจะได้ข่าวคราว คุณจะได้ติดต่อสื่อสารกับคนเก่าก็ได้นะคะ คนใหม่ก็มีนะคะ คุณอาจจะอยู่ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ก็ได้นะคะ ชาวพิจิกลัคนาพิจิกในปีหกสี่ อ่า ตกตำแหน่งของความคิดเขาเป็นหกเหรียญ หมอขอแคลิ หมอค่อยอ่านใจให้นะคะ แต่หมอขอ clarify ก่อนนะ นะคะ ขอ clarify The Hangman ให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ สองดาบ ตอนนี้คุณอยู่ระหว่างการปิดตานะคะ เป็นสองดาบ จะเลือกไปซ้ายหรือไปขวานะคะ เลือกคนใหม่หรือคนเก่าก็ได้นะคะ หรือเลือกระหว่างตัวเองก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีคนเข้ามาแปลว่าคุณจะเลือกตัวอยู่กับตัวเอง หรือเลือกเดินหน้าหรือถอยหลังนะคะ คุณกำลังคิดนะคะ กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นะคะ สับสนเรื่องอะไรคะ ลังเลเรื่องอะไร ตัดสินใจเรื่องอะไร อ่านะ ความรักที่ผ่านมามันอาจจะพังนะคะ จบหรือพังนะคะ เนี่ยพังนะคะ ความรู้สึกแย่ ความรู้สึกพังในความรู้สึกของคุณที่ผ่านมา คุณอาจจะนิ่งนะคะ ไม่อยาก คือไม่ยังไม่อยากเดินหน้าหรือถอยหลัง คุณอยากจะอยากอยู่กับตัวเองหรือลังเลมากกว่าคนเก่าอาจจะกลับมา แต่อยู่ในช่วงที่คุณลังเลมากกว่านะคะ ชาวพิจิก ขอหนึ่งหนึ่งใบให้สามดาบให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คิงถือดาบอ่าได้ใบเดิมนะคะ ขอไพ่เพิ่มนะคะ สามดาบให้ชาวพิจิก ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณ ไม่อยากลุกมาจัดแจงไม่อยากทำอะไรแล้วนะคะ คุณนิ่งมากกว่า หรือความสัมพันธ์ คนที่คุณคุยคุณคบนะคะ หรือมีปัญหาเขานิ่งใส่คุณก็ได้นะคะ ไม่ทำอะไรไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ นะคะ ขอหนึ่งใบให้สเปน จะมีการติดต่อสื่อสารกันเกิดขึ้นอยู่นะคะ คุณอาจจะมีความรักที่ต่างวัยกันต่างอายุกันก็ได้นะคะ ขอหนึ่งใบให้แก้ไขตกตำแหน่งปัญหาเป็นคิงถือถ้วย นะคะ เจ็ดถ้วย นะคะ บางคนคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ อืมมีคนมาให้เลือกเยอะแยะมากมาย แต่คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่าเลือกที่จะนิ่งนะคะ บางคนอาจจะนึกถึงสิ่งเก่าๆคนเก่าๆแต่กลับมาถามว่าคุณจะเอายังไง แต่คุณก็ยังนิ่งอยู่ดีนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ให้แปดถ้วย อืม นะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอ คือรับมาเยอะนะคะ <laughs> รับมาเยอะ ชาวพิจิกอาจจะโดนนะคะ เจ็ดดาบ โดนความรักที่โดนรังแก ความรักที่ แอบซ่อนนะคะ ความรักที่เปิดเผยไม่ได้นะคะ ถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของนะคะ หรือระวังนะคะ คุณอาจจะเจ็บมาเหนื่อยมาแล้วก็โดนนะคะ โดนเขานอกใจก็ได้นะคะ คุณเลยเลือกที่จะนิ่งนะคะ มากกว่าที่จะทำอะไรทั้งสิ้นถึงแม้จะกลับมา คุณก็ยังเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง หรือบางคนอยู่ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่อย่างที่หมอบอกไปนะคะ ในการแก้ไขปัญหาคืออะไรคะ ไพ่ร่วง ขอหนึ่งใบให้การแก้ไขปัญหา การแก้ไขปัญหาเป็นหกไม้เท้า นะคะ บางคนนะคะ อยู่กันมานาน คบกันมานาน นั่นแหละค่ะ สิ่งไพ่หกไม้เท้าแปลว่าไพ่ victory ไพ่แห่งความสำเร็จมาแล้วค่ะ เรือมาแล้วหมอขอ stop แป๊บนึงนะคะ ใครอยากดูได้ยินเสียงเรือไหมคะเนี่ยแหละค่ะไพ่หมอทำในการแก้ไขปัญหานะคะเป็นไพ่หกไม้เท้านะคะหกไม้เท้าสำหรับนี้หมอก็จะอ่านตามไพ่เลยนะคะ มีคนที่อยากนะคะมามาง้อมาขอโอกาสนะคะ ใครที่เคยทำดีมาเยอะแยะมากมายคุณจะได้สวมเห็นไหมคะ มงกุฎนะคะเป็นช่อมะกอกก็ได้นะคะ ที่คุณทำมานานนะคะ ดูแลเอาใจใส่มาดีนะคะเขานะคะ อยากจะมากลับกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ อยากมาขอคืนดีเห็นค่าของเราแล้วนะคะหมอว่า เนี่ยค่ะไพ่มันขึ้นมาสองถ้วยที่โยกกันด้วยนะคะ โอเค นะคะ แล้วคุณจะทำยังไงคะ ขอหนึ่งใบ นะคะ จริงด้วยค่ะ จะมีการนะคะมา คุยกันนะคะ มาตกลงกันนะคะ มาปรับความเข้าใจ กันมากขึ้นนะคะ มีการง้อกัน มีการขอคืนดีขอโอกาสนะคะ อืม นะคะ ไพ่ใต้สำรับนี่ค่ะ เห็นไหม มียกถ้วยแปลว่า ถ้วยแปลว่าความรักความรู้สึกอารมณ์นะคะ แต่คุณยังรู้สึก อาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกลังเล รู้สึกสงสัยว่ากลับมาแล้วจะดีไหม เพราะว่าบางทีบาง บางคนอาจจะอยู่ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่อย่างที่หมอบอกนะคะ อืม นะคะ หมอขออนุญาตเก็บขออ่านนะคะ ใจของคนรักชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ขออ่านใจนะคะ คนรักชาวพิจิกลัคนาพิจิกคิดยังไงกับชาวพิจิกบ้าง ขออ่านนะคะ ใจคนรักชาวพิจิกคิดยังไงกับชาวพิจิกบ้างนะคะ The Sun เขาเห็นคุณเป็น The Sun นะคะ เห็นคุณเป็นความสุขของเขา นะคะ เขายังอยากได้คุณมาอยู่นะคะ หกเหรียญแปลว่าการขอโอกาส การร้องขอนะคะ แต่หมอว่าคุณที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกคุณได้รับความรักที่ไม่เท่าเทียมนะคะ คุณรู้สึกอยากได้รับความเท่าเทียมกัน หรืออะไรที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจให้แล้วนะคะ คุณก็อยากได้รับสิ่งนั้น แต่แน่นอนล่ะค่ะ สิ่งใดที่คุณลงทุนทำมาแล้ว เขานะคะ เห็นคุณเห็นค่าคุณที่หมอแคลิฟายไปนะคะ แต่ไม่รู้จะสายไปหรือเปล่า เพราะว่า The Tower ก็ขึ้นแล้วความลังเลของคุณก็อยู่ แล้วคุณก็นิ่งด้วยนะคะ อ่า The Sun นะคะ เขาคิดยังไงกับชาวพิจิกคะคนรัก เก้าเหรียญนะคะ มีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ชาวพิจิกระวังนะ นะคะ เขาอาจจะ รักคุณด้วยนะคะ หรือเห็นคุณ มี มีการเงินการทองที่ดีขึ้นด้วยก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะมองว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เริ่มมาใส่ใจตัวเอง เริ่มรักตัวเอง เริ่มนิ่งใส่เขา เริ่มที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ เริ่มสวยนะคะ เริ่มมีคุณค่าในตัวเองนะคะ ออกไปสู่โลกภายนอก ทำให้เขาอยากได้เราอีกนะคะ อยากกลับมาในวันที่เราดูดีก็ได้นะคะ หรือเขาเหงาก็ได้นะคะ เก้าเหรียญนะคะ ที่ ที่ผ่านมาเขาอาจจะ คิดว่าตัวเองนะคะ อ่า ขอสต็อปแป๊บนึงนะ หรือความหมายไพ่เก้าเหรียญแปลว่าที่ผ่านมาเขาคิดว่าตัวเองนะคะ ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งดูดีนะคะ ไม่มีคุณก็อยู่ได้ แต่ทีเนี้ยเขากลับเหงานะคะ มันมีความไม่เติมเต็มอยู่ตรงนั้นนะคะ ไปเจอใครก็ไม่เติมเต็มเท่ากับเรานะคะ เขายังคิดว่าเราเป็น The Sun เป็นคนที่ให้ความสุขกับเขานะคะ เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ เขาเลยอยากกลับเข้ามาในชีวิตเราก็ได้นะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ Strength อันนี้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์แน่นอนละค่ะ เขายังวนเวียนในชีวิตคุณอยากกลับเข้ามานะคะ อยากได้ใจอยากชนะใจของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ The Hangman นะคะ เขาคิดว่าคุณนิ่งไปนะคะ เฉยชาใส่เขานะคะทำให้เขา นะคะ เป็น The Hangman เขาก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะคะ ไปไม่ได้หรือถอยก็ไม่ได้หรือไปไม่ได้เขายังติดอยู่กับคุณก็ได้ในความรู้สึกของเขานะคะ ที่คุณให้ความสุขความหวังของเขานะคะ แล้วอาอาจจะโดนบล็อกกันไปหรือเปล่าคะ เขาอยากได้โอกาสนั้นกับคุณนะคะ คุณอาจจะปิดกั้นมีกำแพงบล็อกเข้าไปนิ่งใส่เขา นะคะ เพราะไพ่คุณขึ้นนะคะ อืม บางทีไม่บล็อกกันไปหรอกค่ะ แต่ไม่สนใจ นิ่งเฉยใส่นิ่งนิ่งใส่ก็ได้ค่ะ ขอไพ่เพิ่มค่ะเขาคิดยังไงกับชาวพิจิกอีกคะ สามไม้เท้าเนี่ยค่ะ สามไม้เท้าเป็นการรอคอยเป็นการสื่อสารนกแปลว่าเมื่อก่อนนะคะ เป็นการสื่อสารนะคะอ่า เขาอาจจะรอนะคะ ชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้นะคะ รอสื่อสาร คุณคุณคือความสุขของเขานะคะไพ่ขึ้นมาแบบนี้ความสุขความหวังของเขานะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาบ้างนะคะ แต่เขาคิดว่าคุณเป็นความเติมเต็มให้เขายังนึกถึงบางคนอยู่กันมานานนะคะ มีลูกมีครอบครัวนะคะ หรือคุณนั่นแหละค่ะ เติมเต็มให้เขาหมดแล้ว นะคะ อ่าเก้าไม้เท้านะคะ อ่าไพ่สำหรับนี้หมอว่านะคะ เขามันเหมือนว่า เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกสบายใจรู้สึกอบอุ่นนะคะ รู้สึกมีความฝันความหวังที่ดีๆกับชาวราศีพิจิกอยู่นะคะ เขาอาจจะมีความกลัวบ้างนะคะกลัวคุณไม่รักเขากลัวคุณไม่รับ รักกลัวกลับมาแล้ว นะคะเพราะว่าเขาอาจจะเคยทำให้ชาวราศีพิจิกเจ็บก็ได้ที่หมออ่านมานะคะ อืม เพราะว่าคุณนิ่งใส่นะคะ The Empress นะคะกระโดดลงมา เขายังมองคุณเป็น The Empress นะคะเป็นแม่ของลูกเป็นความรักที่ดีงามเป็นผู้หญิงที่เอาใจใส่ดูแลเขาดีที่ผ่านมานะคะเขาอาจจะนอกลู่นอกทางหรือทำให้คุณเสียใจนะคะแต่เขาไปที่ไหนแล้วหมอว่าน่าจะไม่พ้นชาวราศีพิจิกก็ได้ค่ะเพราะชาวราศีพิจิกทุ่มเทให้มากค่ะดูแลดีมาก นะคะเอาใจใส่ดีมากนะคะทุกอย่าง นะคะเด็กถือถ้วยเขายังนึกถึงคิดถึงชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอยู่นะคะ The Lover นะคะ เป็นความรัก นะคะ ที่เขายังรู้สึกรักนะคะยังรู้สึกผูกพันยังรู้สึกเป็นคู่บุญคู่กรรมนะคะ ยังรู้สึกถึงพลัง passion ที่มีต่อชาวพิจิกนะคะ เพราะว่ามันมีความเติมเต็มอยู่ในนั้น เขาอยากได้โอกาสนั้นจริงๆด้วยนะคะ คุณบล็อกเขาแล้วค่ะหรือเขาบล็อกคุณกันแน่คะ แน่นอนล่ะค่ะนะคะถ้าใครบล็อก กันก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าหมอว่าเขาอยากได้กลับมาอยากคุณปลดบล็อกอยากให้ได้คุยกัน เขาอยากได้โอกาสอยากกลับขึ้นมาอยากเป็นสิบถ้วยอยากเป็น The Sun อยากมีความสุขอยากมีความหวังความฝันแต่เขากลัว ว่าชาวราศีพิจิกจะไม่รับรักเขาจะไม่ให้เขากลับมาเพราะเขาทำกับคุณมาเยอะไงนะคะทั้งสาสามดาบทั้งความรู้สึกที่พังไปนะคะ อ่าคุณจะได้นะคะความคิดเขาแบบนั้นนะคะพวกไพ่มันพวกนี้ขึ้นมานะคะคือการ หวนกลับมาคือการคืนดีนั่นเอง โอเคงั้นหมอจะอ่านแนวโน้มความสัมพันธ์ให้นะคะอันนี้เป็นความรู้สึกของเขานะ ทีนี้หมอจะอ่านแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวพิจิกกับคนรักจะเป็นยังไงในปีหกสี่คร่าวๆและทั่วไปนะคะ นะคะ ขอดู ความสัมพันธ์นะคะในปีหกสี่คร่าวๆของคนรักชาวพิจิกนะคะกับชาวพิจิก สเตนนะคะแน่นอนล่ะมีการกลับไปกลับมามีความพยายามในความสัมพันธ์มีการง้อกันมีการขอคืนดี นะคะ หกถ้วยนะคะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ๆกับคนเก่าๆนะคะ เขาอยาก action กับคุณนะคะ มีคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ที่โดดเด่นธาตุน้ำนะคะ อืม หนึ่งเหรียญอยากได้โอกาสนะขอโอกาสใหม่ยัง มีคนนะคะเสียดาย มีคนนึกถึงมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ อืมเจ็ดถ้วยนะคะ มีคนมาให้เลือกเยอะแยะแต่คุณไม่เอานะคะ ชาวพิจิกลัคนาพิจิก เด็กถือเหรียญมีคนต่างอายุกันนะคะต่างศาสนาก็ได้นะคะ The Death นะคะมีการจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ Death Place อ่านะคะ บอกกันไปเหรอคะหรือว่ายังไง โอเคแต่ว่ามีการสื่อสารสิบเหรียญนะคะ มันมีความ เติมเต็มอยู่ในนี้นะคะชาวราศีพิจิกนะคะ กับคนรักหมอมองแบบนี้มากกว่านะคะไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจออะไรนะคะถ้าคนใครสักคนรอคนเก่าคุณจะได้กลับมาเริ่มต้นกับคนเก่านะคะถ้าใครบล็อกกันไปจะมีการติดต่อสื่อสารมานะคะ มีคนมาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายนะคะแต่คุณหมอว่าไม่เอานะคะคุณพยายามนะคะมีคนที่พยายามที่จะอยากกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก นะคะบางคนจบแล้วนะคะไม่เอาก็มีรักตัวเองนะคะแต่บางคนอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วอยู่กันเติมเต็มแล้วในความสัมพันธ์ นะคะ จบเพื่อเริ่มต้นกันใหม่มันยังมีการที่คนรู้สึกผิดนะคะในสิ่งที่ตัวเองทำผิดทำพลาดไป มีคนหันหลังกลับย้อนกลับมาดูนะคะในสิ่งที่ ไม่น่าทำแบบที่เคยทำนะคะ แต่จะได้รับการให้อภัยหมอว่าจะมีการกลับมาคืนดีกันนะคะ มีการง้อแน่นอนล่ะค่ะและมีคนให้อภัยนะคะแต่บางคน รักตัวเองไม่ให้นะคะมีคนมาให้เลือกเยอะบางคนอยู่ระหว่างคนเก่าคนใหม่หมอที่อ่านไปนะคะหมออ่านให้กว้างเข้าไว้นะคะประมาณนั้น อืมนะคะ เนาะเพราะว่ามันเต็มแล้วนะคะสิบเหรียญไม่มีใครเติมเต็ม ได้ดีกว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกแล้วนะคะคนรักของของชาวพิจิกนะคะเขาถึงอยากได้คุณกลับมานะคะ อ่าส่วนคนโสดนะคะ คนโสดแน่นอนละค่ะใครรอคนเก่ามีคนเก่ามาวนเวียนอย่างที่หมออ่านคร่าวๆนะคะแล้วมีคนใหม่เข้ามานะคะเพิ่มเติมเข้ามาด้วยคุณอยู่ระหว่าง คนเก่าคนใหม่ถ้าไม่ใช่คุณนะคะ ก็แปลว่าคนที่คุณคบคุณเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แสดงว่าเขายังมีคนเก่ามาวนเวียน เขาเลย นิ่งใส่นะคะ เฉยและยังไปไม่ถึงไหนก็ได้นะคะ แต่แน่นอนละมันมีความรู้สึกดีๆให้นะคะ บางคนทุ่มเทไปเยอะแต่ไม่ได้รับความรัก ความยุติธรรมกลับมานะคะ ให้มากแต่เขาให้กลับเรามาน้อยก็ได้นะคะหมอเขาอ่านเพิ่มเติมนะคะ ให้คนรัก คนที่โสดนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันจะเป็นยังไง เอาความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนนะคะห้าใบ ไพ่พระคุณอาจจะเจอคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ศาสนาเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ อืม ห้าดาบนะคะ มีการขัดแย้งกันไปห่างกันออกไปนะคะ แต่ว่ามีการได้กลับมาปรับความเข้าใจได้คุยกันนะคะ อืม ค่ะ แล้วก็ อ่า นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีคนที่ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้นะคะ The Fool นะคะ แน่นอนล่ะค่ะ ถ้าเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณก็ยังเจอคนที่ไม่ชัดเจน เขายังไม่ก้าวต่อไป เขายังลันลา เขายังที่จะคุยกับคุณและคุยกับคนอื่นด้วยนะคะ อาจจะยุ่งเกี่ยวงาน เขายังไม่โฟกัสเรื่องความรักของคุณ หรือเขาอยู่ระหว่างคนเก่าแล้วก็คุณก็ได้ หรือตัวคุณนั่นแหละค่ะ ไปสลับกันเอาเองนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อ่า สำหรับคนโสดจริงๆล่ะคะ จะพัฒนาได้ไหม คุณจะได้เจอคนที่เข้าใจแน่นอนล่ะค่ะ คนที่ยื่นถ้วยความรักให้ สำหรับคนโสด อ่า คนโสดเด็กถือไม้เท้านะคะ สองดาบ คุณอยู่ระหว่างลังเลสับสนนะคะ หรือไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ มีคนหยิบยื่นความรักให้คุณเลือกนะคะ คุณเลยลังเล นะคะ ก็ได้นะคะ ชาวราศีพิจิก อ่า จริงด้วยค่ะ เป็นปีของ Emperor นะคะ หนึ่งถ้วย ชาวคนโสดนะคะ คนโสดส่วนใหญ่หมอว่าคุณจะคุยกับใครได้หลายคน <laughs> คุยเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ คุณยังไม่เลือกใครด้วยซ้ำ คุณยังลันลา คุณยังคุยแบบชิลๆสบายๆ แต่มีหนึ่งคนละค่ะ หรือ เขาก็ได้ค่ะที่รู้สึกดีๆต่อกันนะคะ เป็นคนต่างชาติ เป็นคนต่างอายุก็ได้นะคะ ควีนถือเหรียญ สี่ไม้เท้า ถามว่า ระวังคนที่มีเจ้าของนะคะ แต่บางคนบอกฉันเจ็บมาเยอะแล้วนะคะ ฉัน The World ไม่ไม่เอาใครนะคะ คุณเป็นปีที่ชาวราศีพิจิกนะคะ บางท่านนะคะ มาพูดถึงบางท่านนะคะ บางกรณียังไม่อยากมีใคร ยังอยากโสด ยังอยากเลี้ยวลันลาคุยไปเรื่อยๆ ถ้ายังไม่ใช่ก็ไปเรื่อยๆ แต่บางคนนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ คุณนะคะ เจ็บมาเยอะคุณอาจจะคิดมากก็ได้ค่ะ แต่ว่า ถ้าคุณเปิดโอกาสเปิดใจคุณจะพบกับคนที่เข้าใจคุณนะคะ เป็นหนึ่งถ้วยนะคะ ในนั้นก็มีสองถ้วยนะคะ คุณจะเลือกได้นะคะ คนที่เข้าใจอาจจะได้ย้ายอยู่ด้วยกัน อาจจะมีรักต่างวัยต่างชาติต่างศาสนานะคะ เข้ามายุ่งแต่บางคนไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานนะคะ มีให้เลือกเยอะก็เลยคุยไปเรื่อยนะคะ เจ้าชู้ไปเรื่อย เป็นเจ็ดดาบไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้นนะคะ หรือคนที่คุณเจอก็ได้นะคะ คุณดูให้ดีนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าแปลว่าคุณจะไม่เจอใครที่จริงใจ ไม่จริงใจกับคุณเลยนะคะ มีนะคะ จะมีคนหนึ่งในนั้นที่จริงใจกับคุณพัฒนาได้ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่หมอจะอ่านให้กว้างบางกรณีเนาะ โอเค ทีนี้หมอขอดู อ่าไพ่ โชคลาภบ้างนะคะ ดูโชคลาภให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ระวังนะคะเกี่ยวกับงานเป็น The Tower ระวังอาจจะ บางคนถ้าดีๆหน่อยก็คือยุบสาขาบางสาขาไปนะคะ เพื่อ เอ่อค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าหกเหรียญนะคะในองค์กรคุณนะคะเขาอาจจะ เอ่อค่าใช้จ่ายไม่ทันอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ balance ก็ได้นะคะ การเงินอาจจะกู้ยืมมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้ยุบสาขานะคะอันนี้หมอพูดย่อยๆนะคะ ถ้าถ้าไปอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเป็นร้ายแรงก็ระวังตกงานนะคะ แต่ตกงานหมอว่าคุณจะหางานได้นะคะ หรือไม่คุณก็จะได้รับตำแหน่งใหม่นะคะ ที่เดิมยุบสาขาไปอาจจะได้สาขาใหม่ นะคะ หรืองานใหม่ๆนะคะ ที่ใหม่ๆ โชคลาภเป็นยังไงบ้างคะ วิวนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ โชคดีนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ในถือดาบนะคะ เก้าถ้วย Temperance อ่า เออมีไพ่หกเหรียญขึ้นนะคะ Knight ถือเหรียญอีก โอเค ที่เห็นนะคะ มันเป็นเลขหกนะคะหกกับเก้าก็เตียวเดียวกัน หมอมองว่า นอกนั้นมันไม่ได้ขึ้นอะไรนะคะ หมอมองว่าน่าจะเป็นเลขรถนะคะ เลขรถของเรา เลขรถของยานพาหนะ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นการบ่งบอกยานพาหนะของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราหรือของเรา ก็ได้นะคะ อืมนะคะ หรือโชคลาภก็คือ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลเราอันนี้ก็ถือเป็นโชคลาภนะคุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นบางอย่างที่คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกกดดันนะคะคุณจะสบายสบายขึ้นได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงบางอย่าง ได้เดินทางเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานมากขึ้นนะคะมีคนช่วยเหลืออันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีก็ได้นะคะ อ่าแต่ถ้าเป็นโชคลาภจริงๆก็ดู ยานพาหนะหรือสิ่งใดที่เป็นพาหนะนะคะแล้วก็มีเลขหกนะคะมันมีตัวเดียว โอเคงั้นหมอแนะนำไพ่ให้สรุปสุดท้ายนะคะ สรุปสุดท้ายแล้วไพ่แนะนำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะไพ่จะแนะนำชาวพิจิกยังไงบ้างนะคะ อ่า สองถ้วยนะคะ The Sun Temperance คิงถือถ้วย อ่ะ ควีนถือถ้วยนะคะ แล้วไพ่สี่ดาบ อ่า โอเค หมอจะอ่านไพ่นั่นนะนะคะ แนะนำแบบนี้นะคะ และสรุปแบบนี้ อืม สองถ้วยแปลว่าไพ่แห่งการคืนดี แปลว่าคบกับความเข้าใจนะคะ เป็น The Sun นะคะ คุณจะมีชัยชนะประสบความสำเร็จนะคะ ควีนถือถ้วยไพ่ใบนี้เป็นถ้วยพิธีกรรมนะคะ คุณสวดมนต์ภาวนาบางคนภาวนาให้คนเก่าๆกลับมา ภาวนาให้ความรักสมหวัง คุณจะได้สิทธินั้นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆเกิดขึ้นกับ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ มีอะไรที่ดีๆ ถ้าคุณตกงานหรือย้ายสาขาหรืออะไรนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สวดมนต์ภาวนาทำบุญก็กรวดน้ำลงดินนะคะ ฝากพระแม่ธรณีไว้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณจะอธิษฐานโชคลาภจะกลับมาไวมากนะคะ ลองเอาไปดูนะคะ คุณทำบุญทำกุศลปุ๊บนะคะ บุญอะไรที่ลูกทำความดีลูกขอถวายเป็นพุทธบูชา ขอให้ทานนะคะ บารมีที่ลูกทำมาแต่ทุกภพทุกชาติ ขอจงมาเป็นทานบารมีให้การงาน เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง และก็ขอให้ลูกมีโชคมีลาภนะคะ จะกลับมาไวมากลองดูนะคะ แล้วอธิษฐานขอพรสิ่งนั้นคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ The Sun สองถ้วยความรักความรักจะกลับมานะคะ พบกับความเข้าใจกันมากขึ้น โอเคค่ะ ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ชอบก็ช่วยกด Subscribe กดเป็นกำลังใจติดตามให้หมอมิณนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดูดวงใต้ลิงก์นะคะ มีแอด ไอ ดี ไลน์ มีค่าครูที่หมอทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ